เซต Booyah โอ้โหนี่ครับผมเราก็จะได้มันแล้วนะผมสำหรับ skin คาตานะ Booyah Day นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็นี่เลยนะครับผมก็ที่อยากได้แบบฟรีๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ดูคลิปนี้จบด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Free Fire กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาดูสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับผมก็คือจะมีการรับคาตานะฟรีหรือว่ากระทะแบบลาย Booyah เซต Booyah ฟรีนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นยังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมก็โอเคนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกิจกรรม Booyah ก็คือตรงนี้เนี่ยมันเหลือเวลาอีก16วันใช่ไหมทุกคนก็จะมีหลายกิจกรรมเลยนะครับผมก็คืออันนี้เป็น Booyah Go ใช่ไหมก็คือการนะครับผมไปเก็บโทเค็นนี้มานะผมเป็นลูกกวาดนะผมไปเก็บลูกกวาด Booyah มานะครับผมก็คือลูกกวาดเนี่ยจะหาได้ตาม map เลยนะครับผมทุกคนนะก็คือผมยังไม่ได้เล่นไงทุกคนแล้วก็มันจะมีโทเค็นมงกุฎนี้ด้วยนะครับผมโทเค็นมงกุฎเนี่ยก็สามารถเนี่ยผมนี่โอ้โหประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนผมก็ยังเริ่มไม่ได้เนาะเพราะว่าผมไม่มีโทเค็นนะครับผมทุกคนนะไม่มีลูกกวาดนะครับผมวันนี้ตัวของเรานี่เดินมาได้แค่นี้เลยนะครับผมทุกคนสำหรับเนี่ยนะครับผมก็เดินมาเก็บพวกนี้นะครับผมเดินมาปุ๊บแล้วก็โอ้โหยิงเก็บไปดินะครับผมแล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บ จัดไปนะครับผมนี่เอ้ยอะไรเนี่ย Booyah Day อะไรเนี่ยจุ๊บ รับแล้วนะครับผมทุกคน อันนี้เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยเราก็คือต้องใช้ลูกกวาดนะครับผมในการเล่นนะครับผมทุกคนนะก็คือเนี่ยสะสมโทเค็นมงกุฎนี้นะครับผมโทเค็นมงกุฎนี้นะนำไปทำอะไรนะครับผมก็คือมันจะเป็นอนุนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะโทเค็นมงกุฎเนี่ยครับผมก็สามารถนำมาซื้อของหรือว่านำมาแลกของได้เลยนะครับผมในอันนี้เลยนะผมเป็น Booyah Store นะครับผมนี่ที่แลกเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับผมก็จะมีเป็นบอร์ดฟรีนะครับผมนี่เป็นบอร์ด Booyah ฟรีนะครับผมแล้วก็เป็น แบนเนอร์นะครับผมแล้วก็โปรไฟล์นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็สามารถแลกเป็นอันนี้ได้นะผมเป็นรูปปั้น Booyah Day นะครับผมทุกคนนะแล้วก็ได้เป็นนี้เลยนะครับผมอันนี้ว่าเป็นระเบิดนะครับผมทุกคนก็คือจะเป็นระเบิดลาย Booyah Day ด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีในส่วนของกล่องศพนะครับผมนี่เป็นกล่องศพ Booyah Day ด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นเซตสายฟรีที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมก็สะสมโทเค็นมงกุฎนี้มานะครับผมทุกคนแล้วก็นะสามารถนะครับผมนำโทเค็นมงกุฎเนี่ยสามารถนำมาแลกเป็นเซตฟรีได้นั่นเองนะผมนี่เป็นหมวกฟรีหรือว่าเป็นชุดฟรีนั่นเองนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับผมก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมนี่เสื้อก็ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนนะก็อันนี้จะเป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับผมของแบบจะได้ชุดผู้หญิงนะครับผมสำหรับกิจกรรมแลกอันนี้ในร้านค้านะผมก็คือการสะสมโทเค็นมงกุฎนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปสะสมโทเค็นลูกกวาดเลยครับผมแล้วก็ มาเก็บตรงนี้นะครับผมทุกคนนะนี่ต้องใจ5ลูกกวาดนะผมเพื่อเล่นนะครับผมทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนนะซึ่งเราได้ Booyah เท่าไหร่นะครับผมมันก็จะมีอันนี้ด้วยนะผมเป็นกิจกรรมก็คือเป็นอันดับนะครับผมทุกคนซึ่ง Booyah Go ก็คือกิจกรรมที่เราวิ่งเมื่อกี้เลยนะครับผมก็คือผมได้มา1ใช่ไหมผมเล่นมา1นะครับผมแล้วก็ถ้าเราได้แบบติด top นะครับผมเราก็จะได้เป็น skin ของคาตานะ Booyah ฟรีเลยนั่นเองนะครับผมก็สายฟรีที่อยากได้คาตานะนะครับผมก็ควรขยันนะครับผมก็คือลงไปเก็บสะสมลูกกวาดนะครับผมทุกคนแล้วก็นำมาแบบมาติด top มาทำไงก็ได้นะครับผมให้ติด top นะครับผมทุกคนนะแล้วก็เพื่อที่จะรับนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็น skin ของคาตานะ Booyah ฟรีนั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็อันนี้เป็น Booyah ธรรมดาใช่ไหมทุกคนก็จะได้เป็นนี่เลยจะได้ตั้งคาตานะนะครับผมแล้วก็จะได้เป็น skin ของกระทะ Booyah แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีที่ไม่ได้สายเติมนะก็สามารถนะผมมาเล่นกิจกรรมนี้ได้นะผมก็คือเป็นกิจกรรม Booyah นั่นเองนะครับผมทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ใครที่ได้เท่าไหร่หรือว่าติด top เท่าไหร่กันแล้วนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับผมแล้วก็นี้เช็คอินอะไรวะเนี่ยขอเช็คอินก่อนนะครับผมทุกคนเช็คอิน login ฟรีปุ๊บโอเคไม่ได้นะครับผม เกินไปบางทีอะปุ๊บโอเคนะครับผมนี่เราก็ได้เป็นอันนี้มาด้วยนะครับผมนะก็คือแบบถ้าเราได้ Booyah มาเนี่ยเราจะได้อันนี้ด้วยนะครับผมเป็นโทเค็นมงกุฎนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ผมได้3อันเลยก็คือผมจะได้มา15มงกุฎนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็โอเคนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือแบบเป็นกิจกรรมของสายฟรีที่มีอยู่ตอนนี้เลยนะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับผมสำหรับตารางกิจกรรมก็คือการสรุปนั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมพิเศษ Booyah Day นะครับผมก็คือการดัดรวมโทเค็นลูกกวาดนะผมนี่อันนี้เป็นการ น่าจะเป็นการ login เมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็นี่เป็น Booyah Go นะครับผมที่แบบมาเดิน mark แบบนี้เลยนะครับผมที่เราแบบสะสมแล้วก็มีโอกาสติด top 100ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าติดเนี่ยก็สามารถรับคาตานะไปฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่เป็นภารกิจพิชิต Booyah นะผมทำให้ถึงขั้นรับไอเทมฟรีนะครับผมเพื่อปลดล็อกพลัง Booyah นั่นเองนะครับผมทุกคนนะแล้วก็อันนี้ก็คือการติด100อันดับแบบทั่วไปนะผมลงเล่นในเกมนะผมก็คือชนะในเกมนะครับผมนะ100อันดับเนี่ยก็สามารถนะครับผมนะติด top ได้นะครับผมก็ได้ของพวกนี้ไปเลยนะผมกระทะกับ skin คาตานะนั่นเองแต่ว่าถ้าเป็น100อันดับ Booyah Go เนี่ยจะได้แค่คาตานะใช่ไหมนะครับผมแล้วก็คลังสินค้าเนี่ยก็สามารถแลกเป็นระเบิดหรือว่าบอร์ดหรือว่าชุดหรือว่าแบบอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับผมก็สายฟรีเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นั่นเองแล้วก็ตอนนี้นะครับผมมันมีกิจกรรมนี้ด้วยนะผมนี่เป็นกิจกรรม Let's Go Lucky นะผมก็คือจะแบบลดราคาใช่ไหมทุกคนนะครับผมทุกคนนะก็คือแบบผมยังไม่ได้แบบสุ่มเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราสุ่มเลยนะครับผมของผมจะลดเท่าไหร่วะเอ้ยนึกว่า1 diamond นะ <laughs> ครับผมลด 60% เองผมว่าเนี่ยมันต้องประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าลดแล้วก็คุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับผมว่าจะซื้ออันไหนนะครับผมซึ่งผมไม่อยากจะซื้อเลยเพราะว่าผมมีหมดแล้วนะครับผมโอเคผมก็กดดีไป1ครั้งปุ๊บ ดีแล้วก็ ผมจะซื้อเป็นซื้อตู้ EVO ดีกว่าบัตร EVO ดีกว่านะครับผมถูกดีนะครับผมทุกคนจัดไปโป้งโอเคแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือใครที่ไม่อยากจะทำแบบ skin หรือว่าติด top อะไรฟรีๆเนี่ยก็สามารถนำมาสุ่มโทเค็นแฟชั่นนะครับผมก็คือสามารถนำมาได้เลยนะครับผมสำหรับของเซต Booyah Day นะครับผมก็คือนี่เลยนะครับผมนี่กลุ่มพลังแห่ง Booyah นะครับผมมีสิทธิ์รับสุดยอดไอเทมเพียงสะสมโทเค็นนะครับผมแล้วก็นำมาแลกนะครับผมนะกล่องละ30 diamond เท่านั้นเองนะครับผมทุกคนนะซึ่งอันนี้มันก็จะอยู่ที่กล่องตัวนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โหเป็นกล่องนะครับผมนี่เลยนะครับผมโอ้โหคือแบบถ้าดวงดีก็จะได้ของพวกนี้ไปเลยนะครับผมนี่ก็คือแบบไม่ต้องนำมาแลกนะครับผมทุกคนนะโอเคนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่977 diamond นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะผมว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนนะก็โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะสุ่มไป10กล่องไปเลยนะครับผมโอเค300 diamond ปุ๊บนะครับผมมา10กล่องได้นะผมจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมทุกคนจัดไปโป้ง ดูทรงแล้วนะครับผมน่าจะเกลือนะครับผมโอ้โหขึ้นไป ขึ้นไปโอ้โหขนลุกเลยทุกคน300แรกไม่ได้อะไรเลยนะครับผมทุกคนโอ้โห มันจะพอไหมนี่อีก600 diamond เนี่ยมาโอเคจัดไปอีก10กล่องนะผมทำไม่ได้เราก็แบบก็เติมเพิ่มเอานะว่าขาดโทเค็นเท่าไหร่ค่อยไปแลกเอานะครับผมปุ๊บเฮ้ย ได้เป็น skin เป็นด้า Booyah มานะครับผมแล้วก็โอ้โหที่เหลือก็เกลือเหมือนเดิมนะครับผมปุ๊บโอ้โห บางที GM ก็เกินไปดูดีเลขอะไรไม่ได้เลยนะผมจะแลกเป็นคาตานะนะทุกคนยังไงก็ได้ผมสะสมแลกคาตานะ นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ไปเล่นนะครับผมแล้วก็ top 100เนี่ยผมไม่ติดแน่นอนนะครับผมก็เราสามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะผมโอเค900 diamond ของผมนะครับผมทุกคนผมไม่ได้อะไรเลยนะครับผมทุกคนนะปุ๊บ ดูทรงแล้วก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหเกินไปบางทีอ่ะเอ้ยผมได้มา52โทเค็นนะครับผมทุกคนผมขาดอีกแค่8โทเค็นนะผมถึงจะแลกคาตานะได้นะครับผมซึ่งขาดอีกไม่เท่าไหร่แล้วนะครับผมทุกคนมาเดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้ดีกว่านะผมเป็นตู้ใหม่นะผมก็คืออันนี้เป็น ตัวละครใหม่นะครับผมทุกคนนะก็คือจะเป็นในส่วนของตู้นี้เลยนะผมมาพร้อมกับเซต Booyah Day เลยนะครับผมทุกคนนะนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่เขาเรียกตัวอะไรวะตัวเคเหรอพิเศษของเคชื่ออะไรวะ โอเคนะผมต่อมาเนี่ยเราจะเป็นตู้ EVO นั่นเองนะผมซึ่งเป็นตู้ skin ปืนใหม่ XM8 นั่นเองนะครับผมมาผมมีบัตร EVO อยู่10ใบนะครับผมก็สุ่มไปเลยนะครับผมมาพิมพ์เขียวผมไม่ต้องหวังเพราะว่ามันไม่ออกอยู่แล้วนะครับผมเอ้ยออกแต่หินแปลงร่างว่ะดีหินแปลงเอ้ยหินแปลงร่างไม่เอ้ยพิมพ์เขียวตรงนั้น เฮ้ย what เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเกินไปบางทีอะเกินไปดูดี บัตรฟรี5ใบ เกินไปโอ้โห ขอพิมพ์เขียวเถอะ เลยแล้วว่ารอบนี้คงไม่มีดวงแล้วนะครับผมทุกคนเราใช้ดวงไปหมดแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะโอ้โห คือแบบเฮ้ยสุดจัดอะครับน้องๆสุดจัดอะครับดูดิโอ้ดีครับผมก็สำหรับ skin ปืนนะก็คืออันนี้เนี่ยบวกอัตราการยิงแล้วก็บวกความแม่นยำด้วยนะครับผมทุกคนนะก็คือแบบอันนี้เป็นเจาะเกราะแล้วก็บวกระยะนะครับผมแล้วก็นี้บวกระยะบวกอัตราการยิง1นะครับผมแล้วก็บวก magazine บวก damage นะครับผมโอ้โหดูดิโคตรดวงดีอะทุกคนแต่ว่าไม่ดวงดีกับคาตานะว่ะเดี๋ยวผมเอา70 diamond นี้ไปสุ่มกล่องคาตานะอีกสัก2กล่องนะครับผมทุกคน โอ้โห เฮ้ยถือว่ายังดีถือว่ายังมีดวงอยู่นะครับผมทุกคนมา2กล่องโป้ง โอ้โหมีดวง ดวงอะไรวะโอเคทุกคนมาอีก6โทเค็นผมก็เอาเว้ย โอ้โหขอให้ออกให้ผมถือ6โทเค็นอะ ปั๊บเอ้ย โอ้โหได้เป็น Booyah Day มานะผมได้เป็นไม้กระบองมานะผมก็ถือว่ายังดีอยู่แล้วก็โทเค็นเราก็ครบแล้วด้วยนะครับผมนี่2 2 4 6โอเคนะครับผมครบนะครับผมปุ๊บ ที่เหลือก็ได้เป็นเกลือมานะครับผมโอเคเรามาแลกคาตานะกันดีกว่านะครับผมซึ่งโอ้โหคาตานะสายฟรีที่แบบเราควรจะได้ฟรีจริงๆอะนะครับผมมาแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเรา ไม่มีเวลาไปเล่นขนาดนั้นนะครับผมทุกคนนะก็เดี๋ยวเราจะ แลกมาเลยนะครับผมทุกคนนะปุ๊บมาเลยเสร็จ Booyah โอ้โหนี่ครับผมเราก็จะได้มันแล้วนะผมสำหรับ skin คาตานะ Booyah Day นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็นี่เลยนะครับผมก็ที่อยากได้แบบฟรีๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ดูคลิปนี้จบด้วยนะครับผมสายฟรีเนี่ยก็สามารถรับได้เหมือนกันเลยนะครับผมต่อไปเนี่ยก็น่าจะสะสมเป็นกระทะนะครับผมทุกคนนะทั้งหมดเนี่ยประมาณ1,200 diamond นะครับผมที่ผมจะได้คาตานะเล่มนี้มานะครับผมก็แล้วก็เราได้เป็น skin นี้ด้วยนะครับผมนี่เป็นไม้กระบองนะครับผมแล้วก็เป็น skin ของกู้หูด้วยนะครับผมทุกคนนะเนี่ยผมเป็นแพนด้า Booyah นะครับผมทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมทุกคนนะก็เดี๋ยวเราพาไปก่อนนะครับผมแล้วก็จะติด top เท่าไหร่แล้วว่างนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ